สวัสดีครับต้อม ฟิชออน นะครับผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมของนะครับผมส่งงานหนึ่งตัวให้ลูกค้า ตัวงานฟรีแลนซ์ที่ลงไปคลิปก่อนนะครับ ตัวชัก แปดสิบ ท้ายประดู่นะครับ ตัวนี้ฮะเนี่ยดู ตัวนี้จะทิ้งปลายยาวหน่อยครับ เป็นของน้องในค่ายนะครับผม ตัวนี้ทิ้งปลาย ยี่สิบ เซนนะฮะจะยาวกว่าสเปคค่ายทั่วไปปีกโรลเลอร์ยางเส้นเดียวนะครับ ของที่แถมให้ก็จะเป็นอ่ากระบอกเชือก นะครับผม กระบอกเชือกที่มีเชือกหนึ่งกระบอกแล้วก็กระบอกเปล่าหนึ่งกระบอกนะตัวนี้ไม่ใช่ กำลังแยกชิ้นส่วนนะครับผมลูกดอกสามแล้วก็ยางหนึ่งยังเหลืออ่า
ใช้
ตัว
ใช้ถ่ายใหม่
กระโจมสั้นหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเอาให้ดูครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวฟรีแลนซ์เหลือกระโจมสั้นตัวนี้นะครับผมที่ลงไป คลิปก่อนนะครับผมยังไม่มีเจ้าของครับตัวนี้ราคาเบาๆนะครับ สี่พัน มีค่าส่ง สองร้อยห้าสิบครับมีตำหนิอย่างที่แจ้งนะครับผมเจาะ
ปลาเยอะ
พอดีเจาะยึดอาปีกแล้วไอ้มันทะลุมาถึงรางด้านบนนะครับผมตอนนี้ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวจะอุดให้ครับผมอุดแล้วก็เก็บงานให้
เข้าไปน้ำต่อไป
อาจจะมีตำหนินิดหน่อยแต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งานนะ
มาไหม
ตัวนี้จะเบากว่าปกติทั่วไปนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณสองโลหกได้นะครับ
คนเดียว
ชักเจ็ดสิบหกนะครับผมทิ้งปลายสิบห้าเซน
หนี
นี่ฮะ
และก็เหลือแค่พ่อ
มองเห็นลายไหม
แค่นี้เองค่ะ
ตัวนี้
ถ่ายเลยแค่นี้แหละ เดี๋ยว
ตัวนี้เป็นประดู่ส้ม
ใสมันแดงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายเลยโอ้
หลายคนอาจจะไม่ชินตาครับ
ย
<laughs> เห็น
ไม่ใช้
เห็นกระโจมยาวของค่ายพอมาเห็นกระโจมสั้นก็เลยดูแปลกๆแต่ส่วนใหญ่เขาก็ทำกระโจมสั้นอย่างเงี้ย
ใช้
สวยมาก นี่ลายตรงนี้ยิ่งสวยตรงคอนี่
ตอนนี้ ปลา ปลาแล้ว ปลาได้ปลามาสอง
โอเคนะครับผม
ตัวเอง
ใครสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับผมถ้ากระบอกไหนขายแล้วเราจะลงตรงที่
ตัวเดียวนะ ว่า แอบ
ใต้คอมเมนต์นะคอมเมนต์แรกจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม
ได้มาเป็น ได้มาเป็นลง
ว่าขายออกไปแล้วนะครับผมก็ดูคอมเมนต์เป็นหลักนะครับผม
วางระวัง
เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมเรื่องของการอ่าเลือกหน้าไม้ยิงปลาสำหรับมือใหม่นะครับผมที่หันมาเล่นหน้าไม้ยิงปลานะครับผมอาจจะ เลือกไม่ถูกนะครับเพราะว่าเห็นหน้าไม้ยิงปลาในท้องตลาดมีมากมายมากเลยนะครับผมแล้วก็มีหลายราคาด้วยเดี๋ยววันนี้จะแนะนำนะครับผมเบื้องต้นแล้วก็เพื่อประกอบการตัดสินใจง่ายๆนะครับผมสำหรับน้าๆที่อยากจะเล่นหน้าไม้ยิงปลานะครับผม ว่าต้องพิจารณาส่วนไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปเป็นสไตล์อ่าคุยกันสบายๆนะครับผมโอเคเนาะ อ่าเบื้องต้นนะครับผมอ่า การจะเล่นหน้าไม้ยิงปลานะครับผมอันดับแรกให้พิจารณาเรื่องของงบประมาณก่อนนะครับผมอันดับหนึ่งเลยครับผมเราต้องดูเงินในกระเป๋าเรานะครับผมเพราะว่าเงินในในกระเป๋าเราจะตอบโจทย์ได้ว่าเรา เราจะเลือกหน้าไม้นะครับผม ในเกรดระดับไหนหน้าไม้จะเหมือนรถนะครับเหมือนสินค้าหลายๆอย่างในในท้องตลาดนะผมจะมี ราคาต่ำบ้าง พันกว่าบาทไปจนถึงหลักหมื่นก็มีนะครับผมหน้าไม้ยิงปลานี่หลักหมื่นก็มีนะครับผมบางคนไม่เชื่อว่าเอ้ยหน้าไม้ยิงปลา หลักหมื่นมีจริงๆมีนะครับผมมีมีด้วย แล้วอ่าหลายคนยังเข้าใจผิดว่าหน้าไม้ยิงปลาเหมือนกันยิงปลาได้เหมือนกันจริงๆไม่ใช่นะครับผมมันก็เหมือนรถนะครับผมมันขับได้เหมือนกันแต่ว่าอ่าแต่ว่าสมรรถภาพสมรรถนะของมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม เรื่องของหน้าไม้ยิงปลานะครับผมอ่าราคาเนี่ยมันจะ เกิดมาจากเรื่องของวัสดุนะครับผม มันจะคือวัสดุอุปกรณ์นะครับต้นทุนของวัสดุอุปกรณ์บวกด้วยค่าแรงแล้วก็ค่า ค่าฝีมือนะครับผมรวมกันพอมีต้นทุนปุ๊บเขาก็จะบวกเป็นเรื่องของกำไรด้วยนะครับผมเรื่องของเวลาอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแต่ละกระบอกแต่ละค่ายนะครับผมจะมีต้นทุนเรื่องของวัสดุแล้วก็ เรื่องของเวลาเรื่องของอ่าความละเอียดของงานไม่เหมือนกันนะครับผม นั่นเป็นสาเหตุให้หน้าไม้ยิงปลาราคาไม่เหมือนกันนะครับผมแต่อย่างหนึ่งที่ ผมกล้าการันตีได้เลยก็คือเรื่องของราคานะครับผมไม่ไม่มีใครเอาเอาเกรดของที่แบบอย่างดีๆสุด ไปยัดใส่เพื่อขายในราคาถูกเพื่อขายแบบขาดทุนไม่มีนะครับผมไม่มีครับ ไม่มีคำว่าของของถูกของดีอะไรมันมีในโลกอย่างเงี้ยไม่มีครับผมในความเป็นจริงแล้วของถูกมันก็จะใช้ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าผมบูลลี่ว่าเอ้ยของถูกมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับผมมันใช้ได้แต่ว่าเรื่องของอ่าคุณภาพของมันก็ตามราคานะครับผมมันไม่ได้หมายความว่า ราคาพันกว่าบาทแล้วมันจะสามารถตอบโจทย์กับงานยิงปลาทุกแบบไม่ใช่นะครับผม ต้องต้องเข้าใจจุดนี้นะครับผมบางคนก็หาว่าเราบูลลี่จริงๆเราไม่ได้บูลลี่นะครับผมก็ให้เล่นตามงบประมาณของนานานะครับผม แล้วก็อาการการเลือกหน้าไม้นะครับผมผมอยากให้พิจารณาอุปกรณ์หลักๆนะครับผมสามชิ้นนะครับผมในในหน้าไม้ยิงปลากระบอกนั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาเลือกหน้าไม้ยิงปลาของค่ายผมนะครับผมอันนี้ผมจะตอบให้เป็นกลางๆนะครับผมเพราะว่าหน้าไม้ยิงปลาผมนี่ผมเข้าใจว่าน้าๆหลายคนสอบถามเข้ามาแล้วแบบ ราคาสูงจับต้องไม่ได้เดี๋ยวมีวิธีพิจารณานะครับผม อันนี้เรียกว่าชุดบนนะครับผมชุดบนนะครับผม อ่าอย่างตัวนี้เป็นงานของค่ายผมชุดบนตัวนี้มันจะเป็นรางอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็จะมีรางอีกแบบหนึ่งที่นานาเคยเห็นก็คือรางไม้นะครับผมรางไม้ราคาจะถูกกว่ารางอลูมิเนียมนะครับผมเรื่องของการใช้นาใช้งานไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมเพียงแค่ว่า รางอลูมิเนียมในการดูแลรักษามันจะง่ายกว่านะครับผม อ่า ในในรางในรางชุดบนนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องพิจารณานั่นก็คือความแข็งแรงของรางนะครับผม ตัวรางเนี่ยฮะเนี่ยจะเห็นไหมครับ รางแต่ละค่ายจะมีความหนาไม่เหมือนกันนะครับผม ตัวเนี้ยมันมันเป็นตัวรับแรงรับแรงดึงนะครับเวลาเราขึ้นยางเนี่ยตัวเนี้ย มันตัวรับแรงดึงซึ่งหมายถึงความปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นการเลือกรางของเราเนี่ยครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมพยายามหารางที่มีความหนาหน่อยนะครับผมหนาแล้วก็เขาการันตีเรื่องของความแข็งแรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรางไม้หรือว่ารางอลูมิเนียมนะครับโดยเฉพาะรางอลูมิเนียมเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะมีรางแบบบางๆมาซึ่งมัน มันไม่มีมันไม่มีหรอกครับที่ยิ่งบางยิ่งแข็งแรงไม่มีครับผมมันมันผิดหลักการของความเป็นจริงนะครับผมมีแต่ยิ่งหนายิ่งแข็งแรงนะครับผม รางยิ่งบางยิ่งอ่อนแอนะครับผมเพราะฉะนั้น สำหรับน้าๆที่ไปเลือกรางอลูมิเนียมนะครับผม อาจจะไม่ไม่ใช่รางแบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นรางที่บางๆปุ๊บเราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยรางเราบางนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่า อย่าไปฝืนใส่พวกยางอะไรหลายเส้นมากอย่าไปเล่นยางแข็งมากอะไรนะครับผมเพราะว่ารางแต่ละอย่างอ่ะมันมันก็เหมาะกับงานนั้นๆนะครับผม อ่า ความแข็งแรงมันมันไม่เท่ากับรางที่หนาเราก็อย่าไปฝืนนะครับผม เรื่องของรางนะครับผมแต่ถ้าเป็นรางไม้อย่างเงี้ย มันก็ พยายามเลือกไม้ที่มีเนื้อแข็งหน่อยพวกไม้ประดู่นะครับผม ไม้ประดู่ไม้มะค่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เป็นไม้แก่นไม้ที่แข็งๆครับที่สำหรับทำรางอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆในท้องตลาดที่เห็นกันที่ราคาไม่แพงมากก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับผม ตัวนั้นก็จะใช้ดีนะครับ เรื่องของรางนะครับ ส่วนประกอบอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของไกนะครับผมไก นี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับผมไกเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไกนี่สำคัญที่สุดนะครับไกในท้องตลาดจะมีมากนะครับผมแต่ว่า ไกที่ผม ผมยอมรับนะครับผมก็คือพวกไก safe ไกเนี่ยต้องมี safe ด้วยนะครับผมพยายามเลือกไกที่มี safe นะครับผมตัวเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมไกในท้องตลาดอ่ะมันจะมีไกที่เป็นไกเหล็ก กับไกอ่ะ อ่า ตัวนี้เรียกสแตนเลสนะครับผมลิ้นพันกัน อ่ามีไกเหล็กกับไกสแตนเลสนะครับผมไกสแตนเลสก็จะสีเงาๆอย่างนี้ราคามันต่างกันอยู่แค่ร้อยกว่าบาทนะครับผมแต่ว่าคุณภาพและความคงทนเนี่ยไกเลสมันจะทนกว่านะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับผมผมอยากให้นานาที่เลือกหน้าไม้พยายามหาที่เป็นกล่องไกเลสนะครับผมแล้วก็มี safe ด้วยนะครับผม เพราะว่ายังไงอ่ะมันหนีไม่พ้นเรื่องเรื่องของการเปียกน้ำเปียกอะไรอยู่แล้วพวกไกเลสอย่างเงี้ยมันมันไม่เป็นสนิมนะครับผม ถ้าไกเหล็กอย่างเงี้ย เวลาเราใช้ไปนานๆอาจโดนน้ำอาจโดนการเสียดสีบ้างโอกาสที่จะเป็นสนิมมันมันก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้น อ่าขยับงบขึ้นมาอีกแค่ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็ได้ไกแบบดีๆนะครับแล้วนะครับก็ พยายามเลือกที่เป็นไกเลสนะครับผมโอเคนะครับรางมาไก อย่างที่สามนะครับผมเรื่องของปีกนะครับผม ปีกในท้องตลาดมันก็จะมีหลายแบบนะครับผมอย่างของค่ายผมเนี่ยใช้เป็นปีกอลูมิเนียมนะครับผม หลายท่านอาจจะบอกไอ้อลูมิเนียมเนี่ยมันมันอ่อนกว่าเหล็กนะทำไมไม่ใช้เหล็ก อ่าอยากให้ทราบว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีเกรดของมันนะครับเกรดที่แข็งเหมือนเหล็กก็มีนะครับผมมันอยู่ที่ส่วนประกอบในการผสมออกมาเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเกรดอลูมิเนียมมีตั้งแต่เกรดสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ไปถึงแปดศูนย์นะครับผม เกรดอลูมิเนียมที่ หน้าไม้ยิงปลาในท้องตลาดส่วนใหญ่ใช้กันจะเป็นเกรดอ่า หกศูนย์หกสามนะครับผม เกรดอลูมิเนียมหกศูนย์หกสาม ซึ่งถือว่าความแข็งแรงก็อยู่ในเกรดที่ใช้ได้นะครับผมไม่ถือว่าอ่อนไม่ถือว่าแข็งเกินไปนะครับผมเกรดที่แข็งกว่านี้ก็คือหกศูนย์หกหนึ่งไปจนถึงเกรดเจ็ดสิบขึ้นไปพวกนี้จะเริ่มแข็งแข็งน้องๆเหล็กเลยครับตั้งแต่เจ็ดสิบขึ้นไปนี่แต่ส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะใช้หกศูนย์หกสามนะครับผม หนาก็ หกมิล หกจุดสอง มิลประมาณนี้นะครับผม ก็ พวกนี้ก็ความแข็งแรงก็ไม่ต้องห่วงครับผ่านการ test การอะไรมาแล้วซึ่งถามว่าเอาเกรดที่แข็งกว่านี้ได้ไหมได้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะเพิ่มต้นทุนให้กับลูกค้าซึ่งความแข็ง ที่เกินการใช้งานมันก็ไม่มีความจำเป็นครับอย่างตัวเนี้ยครับเกรดนี้ก็สายยางสามเส้นสี่เส้นก็ไม่งออย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ไม่ใช้เกรดที่สูงกว่านี้นะครับผมเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุนเฉยๆลูกค้าก็ จะรับราคาไม่ไหวนะครับผม ส่วนปีกอลูมิเนียมนะครับผมปีกที่ไม่แนะนำก็คือปีกอลูมิเนียมที่ตัดด้วยเครื่องเอ่อตัดด้วยเลเซอร์นะครับผมเพราะว่าเลเซอร์จะมีความร้อนจะทำให้ค่าความแข็งของอลูมิเนียมนี้หายไปนะครับผม คือมันจะสามมันจะงอง่ายขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นปีกปีกที่ตัดด้วยเลเซอร์แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อย่าใช้นะครับผมเพราะว่าอลูมิเนียมจะไม่เหมือนกับเหล็กไม่เหมือนกับอ่าสแตนเลสนะครับผมปีกเหล็กปีกสแตนเลสใช้การตัดด้วยเลเซอร์ได้นะครับผมแต่ส่วน ปีกอลูมิเนียมนะครับผมต้องเป็นงานกัดมือหรือว่า ซี เอ็น ซี เท่านั้นนะครับผม ค่าความแข็งของอลูมิเนียม ถึงจะไม่เสียค่าความแข็งนะครับผมโอเคนะครับผม แล้วก็ปีกนะครับผมปีกในท้องตลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือปีกสแตนเลสหนาประมาณสามหรือสี่มิลนะฮะแล้วก็มีปีกเหล็กนะครับผมส่วนปีกพวกนั้นก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า เรื่องของ อ่าความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันบางมากเราก็ต้องดูด้วยว่า เวลาเราใช้ สายยางแข็งๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าปีกมันแอ่นอย่างเงี้ยก็ต้องดูดูด้วยนะครับอย่าไป overload สายยางเยอะเกินไปนะครับผม เรื่องของปีกเหล็กปีกอ่าสแตนเลสอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บคมเก็บอะไรครับเพราะว่าความคมอะไรมันจะมันจะเก็บยากกว่าอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องหากระดาษทรายเก็บคมเก็บอะไรตรงส่วนที่มันบาดเชือกนะครับผมอีกอย่างสำคัญเลยนะครับผมที่ผมเห็นเห็นเยอะมากนะครับผม ที่อยากให้นาๆนะครับผม ใส่ใจนะครับผม ปีกนะครับการติดตั้งปีกนะครับ ปีกเนี่ย ถ้าเป็นงานที่มาตรฐานเขาจะเจาะฝังในรางนะครับผมเพื่อ เพิ่มความแข็งแรงนะครับผมถ้าปีกมันฝังเข้าไปในรางอย่างเงี้ยครับโอกาสที่ปีกจะขยับจะหลุดเนี่ย ต่อให้น็อตหลวมน็อตคลายมันก็ยังมีอ่าร่องพวกนี้นะครับผมในการบล็อกไว้ไม่ให้ปีกมันหลุดนะครับผมแต่ผมเห็นปีกอีกแบบนึงก็คือการใส่ปีกนะครับผม ที่แปะไว้ด้านล่างอย่างนี้นะครับผม แปะไว้โดยไม่ได้โดยไม่ได้เจาะรางอย่างเงี้ยแปะไว้ด้านล่างแล้วยึดน็อตแค่สองสามตัวนะครับผม อันนี้ผมอยากเตือนนะนะเลยถ้าเป็นไปได้อย่าใช้ปีกประเภทนี้นะครับผมผมไม่ได้บูลลี่งานเขานะครับผมแต่ว่า เอาแค่ว่าขนาดเราเจาะฝังอย่างเงี้ย เวลาเราใช้ปีกของบางคนนะครับที่เจาะช่องอย่างเงี้ยหลวม ปีกใช้ไปสักพักยังคอนเลยนะครับผมนับภาษาอะไรกับการเอาน็อต มาเจาะยึดไว้แปะด้านล่างเฉยๆเนี่ยอันนี้อันนี้อันตรายนะครับผม ให้ให้อยากให้ save เรื่องของความปลอดภัยน่าที่มากที่สุดนะครับผมอย่าเป็นไปได้อะครับผมไม่อยากให้ใช้นะครับผมพยายามหารางที่เจาะ ฝังปีกอย่างนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นรางไม้รางอลูมิเนียมก็ต้องเจาะนะครับผมเจาะฝังปีกอย่างนี้เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับผมไม่ไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างนี้คือเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับผมก็ ฝากนะนะนะครับสำหรับใครที่เลือกหน้าไม้แต่สำหรับใครที่ มีนะครับผมหน้าไม้ที่ ไปยึดน็อต แปะปีกไว้ด้านล่างอย่างเงี้ยสามตัวแล้วก็ ผมก็ ไม่ไม่ ไม่การันตีเรื่องความปลอดภัยนะใครที่ ยังใช้อยู่แล้วบอกเอ้ยผมไม่เคยมีปัญหาอันนั้นก็มันยังไม่ถึงคราวเฉยๆฮะเพราะว่า ก็มันขยันเปลี่ยนน็อตแล้วกันนะครับผมก็วัดดวงเอาเอาแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังบอกว่าเอ้ยไม่ไม่เป็นไรอันนั้นก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็อยากจะเตือนกันนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ก็ ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับผมเนี่ยครับก็มีสามส่วนนะครับผมสามส่วนที่จะตัดสินใจส่วนปีกจะเป็นปีก ค้างคาวปีก roller ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะมันนั้นมันเป็น accessory ส่วนย่อย อย่างอื่นเฉยๆนะครับผม มาทบทวนอีกทีนะครับผม สามส่วนนะครับผมเสียงดังนะครับผมอยู่ที่สนามสามส่วนนะครับผมที่ให้พิจารณาเรื่องของความปลอดภัยในการเลือกซื้อนะครับผมนั่นก็คือไก รางแล้วก็ปีกนะครับผมสามส่วนนะครับผมพิจารณาพยายามหา หาอุปกรณ์ที่มันได้มาตรฐานนะครับผมเพราะว่าพวกนี้มันมันเป็นสามส่วนที่รับแรงดึงทั้งหมดนะครับปีกรางไกเนี่ยสามส่วนเนี่ยครับ ส่วนพานท้ายทรงนู้นทรงนี้มันก็อีกแค่ส่วนหนึ่งครับมันมันไม่เหมือนไอ้สามตัวนี้สามตัวนี้มันรับน้ำหนักมากที่สุดมันคือความปลอดภัยของเรานะครับผมผมอยากให้ให้นะนะคำนึง คำนึงถึงสามสิ่งนี้ครับเพื่อตัดสินใจนะครับผม ส่วนรูปทรงอะไรก็แล้วแต่เราครับผม ก็ วันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับผมสำหรับนานาที่ ที่อยากจะมีหน้าไม้ยิงปลานะครับผมแล้วก็ไปพิจารณางบของเราแล้วก็ แล้วก็มาดูเรื่องของอุปกรณ์ที่เขาใส่มาครับในแต่ละค่ายครับผมแล้วก็ดูว่าอยู่ในงบของเราหรือเปล่านานาก็จะได้หน้าไม้ที่ใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับที่สำคัญนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปพูดคุยกันสั้นๆนะครับผมสำหรับนานาที่อยากจะเลือกหน้าไม้ยิงปลานะครับผม ส่วนนานาที่อยากอ่า ศึกษาเรื่องของความรู้เรื่องอื่นนะครับผมในช่องของเรามีมีมีทำไว้หลายเรื่องนะครับการทดสอบการนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ลองไปคลิกดูในชื่อช่องนะครับผมแล้วก็ดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับผมเลื่อนดูได้นะครับผมเรามีวิดีโอในการทดสอบอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับลองไปไล่ดูนะครับ รวมถึงวิธีการเล็งเทคนิคนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ ไปติดตามชมกันนะแล้วก็อย่าลืมนะนะครับที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เวลาที่เราอัพคลิป ใหม่นะครับผมก็ จะแจ้งเตือนนะนะก็จะได้รับชมทุกคลิปโดยไม่พลาดช่องเรานะครับผมการการกด ติดตามนี้เป็นการ อ่าเป็นเหมือนกำลังใจให้กับคนทำช่องนะครับผมไม่ไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ของช่องนะครับผม เวลาที่ผู้ติดตามขึ้นเราก็รู้สึกรู้สึกดีนะครับผมสำหรับคนทำช่องโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับต้อมฟิชออน วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ นี่อันนี้ชุดบน เดี๋ยวเก็บงานต่อครับ